สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งเพิ่นหว่านปุ๋ยกันนะครับ เพราะว่ามื้อนี้พี่ชายเพิ่นได้ เขาเอิ้นว่าหว่าน เขาเอิ้นว่าหว่านลงแขกเนาะ เอิ้นว่าลงแขกหว่านปุ๋ยก็แล้วกัน เขาเอิ้นกันจั่งซี้เนาะ แถวบ้านผม แถวไทยสุรินทร์เอิ้นแบบนี้ล่ะครับ ก็เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งการหว่านปุ๋ยว่าเป็นจั่งใด ช่วงนี้ข้าวน้ำก็เริ่ม พี่น้องชาวไร่ชาวนาก็เริ่ม สิเริ่มหว่านปุ๋ยกันแล้วเด้อครับ อันนี้บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ แล้วก็สิมีนี่ล่ะครับ นี่เถียงนาน้อย มีกกบักขามอย่างดีเลยครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเถียงนา โอ้ บรรยากาศดีครับ บอกเลยว่าบรรยากาศดีครับ นี่แหละครับ นี่เถียงนาเฮา เถียงนาน้อยคอยฮัก นี่ บรรยากาศ อันนี้ก็จานง่าวเตรียมโตแล้ว ปุ๋ยทั้งหมดมื้อนี้มีหกถุงเด้อครับ หกถุง ใต้กกบักขาม โอ้ เย็นสบายครับ พู้นล่ะครับ เห็นใกล้ๆ พู้นล่ะครับ พู้นล่ะครับ เฮาสิลงไปหว่านกันอยู่ข้างล่างพู้นล่ะครับ ใกล้ๆ พู้นล่ะ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง ซูมได้บ่ล่ะ โอ้ ใกล้ๆ พู้นล่ะ นี่ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ข้าวกำลังเขียว ข้างเทิงก็สิเหลืองแหน่อยู่ครับ เพราะว่าน้ำบ่มีเทิงๆครับ แต่โดยรวมก็คืองามอยู่ครับ เดี๋ยวเราถ้าลงไปหว่านปุ๋ยนำกันครับ เอ้า ทีมงานเราก็เริ่มทยอยมาแล้ว
เขาไปฝากเต็นท์ เขาไปซื้อกับข้าวอยู่
จารย์เบี้ยวกับ
ผสม
ครูเตยมาแล้วครับ จารย์ง่าวสามคน เอา เตรียมรอแล้วบัดนี้ เหลือแต่เฮียเชนครับ บ่ทันมา ไปซื้อกับข้าว
มันต้องปุ๋ยมาอย่างเดียว
เอา ก็มาถ้อยเอาเลยเนาะ
มันคือบ่ถ้อยซ้ำ
เอาแพไปนั่น แพผสมกันก่อนพี่น้อง ผ้ายางมาผสมกัน
อย่าเถียงกันเด้
สูตรที่มานี่ถ้อยก่อน
อย่าเถียงกันเด้ ครูเตยเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ มาให้สัมภาษณ์เบิ่ง
เอาผ้ามาก่อนก็ได้
ผ้ามาก่อน มันถูกโทษแบก ให้แบกมาก
ทีมงานก็เตรียมตัวแล้วครับ
เอาผ้ามาวางนี่ กูวาง กูวางหมด หลายถุงเลยวะน่ะ
ปุ๋ยมาช่วยเหรอ เขาก็ผสมกัน ถุงข้างในมันก็ใส่ เอาถุงไหนมา
ไปครับ ลงไปเบิ่งเพิ่นใส่ปุ๋ยครับ นี่ โอ้ พู้นอะ พู้น แบกลงไปแล้วครับ นี่ครับ โอ้ โอ้ ครับ มีปลา พู้นครับปลา นี่ครับ ท่งไฮ่ท่งนา บรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮาครับ พู้นล่ะครับ เฮามาจากพู้นล่ะครับ เถียงอยู่พู้น เอ้า นำไปเบิ่งเพิ่นหว่านปุ๋ยกันครับ ครูเตย ไฮ่นา นาเฮียเซียนฝั่งนี้บ่ โอ้ สองฝั่งนี่แม่นบ่
แค่กลาง
อ๋อ โอ้ ยาวยาว โอ้ ยาวฮอดพู้นเลยนี่หว่า เออ เข้าท่าเว้ย แจ๋ว หิวข้าวลงมานี่ นี่แหละครับ สุดพู้นเลยครับ ฝั่งซ้ายมือกับฝั่งขวามือครับ ก็คือยาว ยาวขึ้นเทิงๆ เลยครับ ยาวไปพู้นเลยครับ พู้นล่ะครับ พู้น ฝั่งพี้ก็สุดพู้นเลยครับ พู้นล่ะ สวยงามครับ บรรยากาศดี ลมเย็นๆ พี่น้อง หม่องนี้คือหม่องที่ผมมักที่สุดครับ มักแฮงพี่น้อง นี่ จักหน่อยก็ใส่โต่งครับ ผ้าเขียวมาใส่ ฝนแฮงๆ จักหน่อยนี่ ในน้ำก็มีปลาล่ะครับพี่น้อง พู้นล่ะ ครับ บรรยากาศ บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนา ท้องไฮ่ท้องนาครับ นี่ครับ ให้พี่น้องอยู่ทางไกล อยู่ต่างจังหวัดได้เบิ่งครับ อยู่ในเมืองกรุงได้เบิ่งกัน นี่ครับแบกมาแล้ว อันนี้จานเงาเพิ่นแบกไปของเพิ่นล่ะ
หอมมาก
ทีมงานมาอีกผู้หนึ่งล่ะ อันนี้น้องดังแหลมครับ จักมาเล่นหรือว่ามาเบิ่งบ่แน่ใจ มาเบิ่งหรือว่ามาจั่งใดหรือว่ามาซอยเขา
มาเบิ่งแล้ววันนี้ว่านแล้วผากระสัน
มาเบิ่งเนาะ นี่ แม่นคันคายเนาะ แต่ย่างส่ำนี้ก็ยังคันคายอยู่ว่ะ
มาเบิ่งหน้าเจ้าของ
หน้ามึงอันนี้ล่ะบ่
ฮะ
หว่านแล้วบ่
ว่านแล้วคนเดียว
ดีดี เขาก็ถือว่างามอยู่เนาะน้ำก็มีอยู่
เอาคือบ่ตัดนะ เอาคือบ่ตัด
เออบ่ตัดเนาะปกติเขาพากันตัดเด้พูนมาแล้วพูน
ตัดมาแล้วมันเขียว
เจ้าภาพขับรถมาแล้วพูน โอ้อยู่ไกลๆพูน
ตะกี้แล้วบ่เอาออกไปพูด ข่อยว่ามันจะพุ่นนะ
บ่ ปีนี้ป้าคือสิหลายอยู่กูว่ะ
มาหาใส่เบ็ดเอาตัว
นี่แหละกำลังเริ่มแล้วนี่เดี๋ยวสิยักเบ็ดอยู่ เราได้แล้ว60หลัง
เล่นน้ำข่อยกับปลาเต็มอยู่เห็นบ่
บ่ตามนั่นแหละสิมาใส่ทั้งพี่ละ
เสียมาทางใดเฮียเจ๊
เนี่ยครับขนลงมาแล้ว ครูเตือยแบก แน่นอนแห่งครูเตือยนี่
ครับเอาอีกหนึ่งอีก อาเบียบ้าคู่ว่ะ
อยู่เด้อคู่
อาเบียบ้าคู่
เฮ้ยคู่
ว่านซอยดอกแหวผาสันใส่ผา
เต้น เต้น ต้องให้พนักงานกินข้าวก่อนเดี๋ยวบ่มีแห้งได้มึง
แต่พวกแจ้งยังหรอ
ได้แกล้งหยังวะ
บ่มีแล้วว่ะ
โอ้
กูแลหาวัดความ
แต่ผมไปซื้อบัตรคอมดินนั่น บัตรคอมดิน
มันผมนิ่งกับผมมีคือกันไปมามื้อเช้าเห็นมีหยังเลยจักแหลม
ความเมื่อหาที่นั่น
ลาดเนี่ยโกนดิ ต้มยำจักถ้วยหนึ่งสองถ้วยสองถ้วยกับพ่อต้มยำเหือโกน
เออส่งอยู่
เบี้ยขึ้นแม่ครูบอกจันงา
กูแลมันมาก่อนเด้กู แลไปบ้านพามผมบ้านเฮาโอ้ยพี่สานบ่มี
บ่ทันเด้ตั้งแต่เช้าพี่ชา
เบี้ยขึ้นแม่ครู
นี่แหละครับ โอ้ย
อุ้ย
ได้ปะ
เสบียงครับนี่ เฮียเซียนจัดให้
มันยัง
บ่ได้ว่านซอยดอกบ่ได้ใส่ผ้ากันสั่นมา บ่ฮู้
เอามันก็วานนุ
บ่มันใส่เสื้อแขนยาวมา
ว่า วานมันต้องกิน
ก็ไปใส่เสื้อแขนยาวมาแบกอยู่ข่อยไปวานอยู่พุ่นยังข่อยไปสาม
เอาเจ็ด
บอก เฮ็ดทางลงไปดิเฮ็ดสิ
อยากน้ำ
เฮ็ดทางลงไปจ้าดิ
โอ้
เอาแต่ก็ว่าปุ๋ยมูนี่งามๆไหน
เออ
โอ้เขาจะ
ให้เขางามๆให้ป้าหลายๆเด้อเฒ่าเตี้ยเอ้ย
เฮ็ดก็เฮ็ดก็
ญาติแล้ว
เราเฮ็ดก็บ่ได้ขายดอก
มันก็มีหวานก่อน
เราเฮ็ดก็บ่ได้ขาย
โอ้เราไปพ่นมาเรื่อยพวกนี่เราพ่นเก่งกว่า
บ่ ว่าเฮียเซียนบ่ได้ขาย
ตั้งแต่เราหมานเราอีพอเรา
ว่าเฮียเซียนบ่ได้ขายดอก <laughs> ใส่มาขายอยู่
ขาย ขายเอา
ขายก็บ่หลายดอก
โอ้ย ตีวงสีตีอย่างกูสร้างบ่ เดี๋ยว
สิปลาดุกลันเด่นฮะ
ตาแหลม
สิปลาดุกลันดิ
เสบียง
เสบียงครับเสบียง
โอ้ แน่นอนแท้
นี่ว่าลัดอยู่นี่ดิ
เอ้ยเนาะ
เอาแหลมมาเลยที่เขาก่อน
บ่ได้ยังไปใส่ผ้ามา
กินข้าวก่อนแหละเนาะ
บ่ได้โอ้กระทะคือบ่
แลนมาสามโอ้ยแลนไปรอบสองโอ้ยมารอบสอง
ผู้มียัง
ฮะ
เมื่อครูยังบ่ได้
ผู้มียัง
โคเสียจังหมด แต่ว่ากูมาแล้วกูบ่ได้กูเรียนกูก็เผาได้เหมือน
นี่ครับ กับข้าวเฮา
ฮะ ผู้มีแล้วบ่
นี่หาว่าอะไรสามอันเสีย
เด้อพี่น้องกินข้าวแล้วกันเด้อ
เกี่ยวข้องหยังกับสัตว์
บ่มีดอก
คือเธอปั่นเขา
แต่ถ้าหาปั้นเลย
นี่ล่ะ เอาให้ตาแหกก่อน
ไข่เจ้า
โมโหที่บนหัวกินอยู่
มันสำคัญเหมือนกันนะเจ้าที่
ดังแหลมมาขี้เขาอ่ะ
เอ้า เอาเลย
บ่ต้องไปทาดอกกระเบี้ยว
เราจะไปนั่น
บ่กินดอกเบี้ยวนั่น
<laughs>
เรางาน
เขา น้ำ
ไปสองเทื่อบ่ได้คู่อะดิ
มันจะได้อะไรไม่เราเนาะ
ขันมาสุดนี่บ่ได้คู่ละมึง
<laughs> หยุม ถึงหยุมจ้ะดิ
อย่าหวังว่าต่อไปมันจะได้งานกูเลย
เราจะเตะกันไหน วันนี้พ่อเตะ
เออเป็นตาแซ่บ
เราหน่อยโทษเราหน่อย เราจะนั่นอีก
อันนี้แถวบ้านเอิ้น ให้ตาแหกเด้อครับ จักไททางอื่นเพิ่นเอิ้นจั่งใดบ่แน่ใจ
มันกระเทินกระเทินแล้วมันถือได้ข้างหนึ่งง่ายๆครับง่ายๆง่ายๆอ๋อจะไปฮะนะครับวัดปุ๋ยได้คนนี้ครับงามปลาหลาย น้ำเยอะๆอันนี้แบบ หลายปืนทำเลย
สาธุสาธุ
หัวนั่นแหละมันแลนไปเอาเก่งบ่
เอ้ย
ไปครับเฮาลงไปเบิ่ง ทีมงาน หว่านข้าวกันฝั่งพุ่นนะครับ
โอ้ย
พู้นครับอยู่ทางพุ่น
น้ำมันมีแล้วนี่ว่า ป่าที่ใดกู
ไปดูทีมงานเขา หว่านปุ๋ยครับผม
มีน้ำเลย
โอ้ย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 
เวรกรรมเลยว่าแต่ <laughs> เอาว่าแต่มันสิเสมอกันนี่ กับโลงใต้นี่
ฝั่งขวาบ่มีน้ำเด้อครับแต่ว่าฝั่งซ้ายนะมี
บ่น้ำไปจะรอเหมือนโอ้ย
นี่ครับ ทีมงานเขา กำลังขมักเขม้น
มานั่น
ในการ หว่านปุ๋ย
แต่ว่าเดี๋ยวมา
อันนี้หัวหน้าทีมงานครับอันนี้โก้ล่องครับหัวหน้าทีมงาน
น้ำเล็กน้อยแม่นบ่
คนไหนเมียงามครับคนนี้
ตำนี้เขา นั่นแหละครับ มีสู่จังหวัดของเราเลยครับนั่น
<laughs> แม่นบ่ครับ
เอ้า
เอาสิได้ลง YouTube เนาะ
นั่นแหละครับคนหว่านปุ๋ยอะไรครับนั่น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 
นี่แหละครับผู้นี้แหละครับ
นั่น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 แหละครับนั่นนั่นนั่นคนนั่นแหละ นั่นแหละ
แขวดีแขวดีขนาดคนดี
เอาจากซื้อแหละ
บ่คือแต่คือ บ่คือแต่นี่แหละไอ้จ้าน <laughs> บ่คือแต่ครูเตือนนี่แหละบ่คือ โอ้ถ้าพุ่น ดังแหลมถ่วมหัวเลยครับฟังพุ่น
เบาตึม สโลแกนมันละครับนี่
ทีมงานนี่ แสดงเพิ่นอยู่ครับ
โอ้ยน้ำแห้งครับ สองกระสอบนะครับเขาว่าเอาใส่ได้เว้ยเขาว่า เขาบ่ได้เอาใส่บ่เตือเอาไปเบิ่งไอ้ตัว
โอ้แดดยางฮ้อนเลยครับ
กันเนาะ เอาเบิ่งฟังอยู่บ่บ่ได้เบิ่ง เลยนี่ปวด
สระครับ น้ำเต็มสระ โอ้ย เขาหม่องนี้ก็ใหญ่ครับ นี่ มึงล่ะครับ ทีมงานเขาก็เลี้ยงหนาไปเลยครับ เลี้ยงหน้ากระดานสี่คนครับ เถ้าแก่ใหญ่เขาก็ย่างคุมงานอยู่ฝั่งพู้นล่ะครับพู้น โอ้ย ย่างไปย่างมาก็พ้อขนนกครับ นี่ครับ พี่น้องว่าขนนกอีหยังครับนี่ เอาผู้ใดฮู้ซอยคอมเมนต์บอกแหน่เด้อ แต่ผมก็คิดว่าคือสิแม่นนกขาบครับ เอาคันพี่น้องคันใดฮู้ก็ บอกแหน่ คอมเมนต์บอกมาแหน่เด้อครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม ให้แหน่เด้อพี่น้อง ช่องใหม่ครับ น้องใหม่ ก็คือสิใช้เวลาบ่โดนครับ ก็แล้ว เพราะว่านาเพิ่นเป็นยาวไปสองฝั่งเลยครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาที่พี่น้องเห็นอยู่นี่แหละครับ นี่ครับ ก็ได้มาหลายแล้ว แป๊บเดียวก็ได้หลายแล้วครับ อันนี้ครูเตยเฮา คนบ่มีเมียครับคนนี้ ครูเตยคนบ่มีเมีย
เจอมาเทพี่
คนนี้โสดเด้อครับเด้อพี่น้อง
มาถ่ายเฮานำ บ่ต้องขึ้นไป ของเฮามันสุดหนาพอดีเห็นหมดนี่ เดี๋ยวผม
อย่าสับสนใด อย่าสับสนใด นี่แหละครับ
อะไร
ผู้ชายที่แขวดีที่สุดในเนินบ้านนี่ครับ
เรียบร้อย
<laughs> สุดยอดครับ โกลองเฮา
มีแห้งอะไรสีร้ายละสู้เว้ย
นี่เอาขึ้นไปนี่ค่อยตีลงมา เที่ยงนี่
ตีไปพร้อมกันวันโบก
ผมว่าข่อยจำนี่บ่ต้องไปพร้อมกันดอกนี่มันมีเที่ยงนั่นอยู่
หนักไปนะวะ
เออ หากันมันกระตาดตัว
อยู่ในโรงงานมันก็ไข่ดี
นี่
ไปบางงานไปแล้วหลายปี วันแล้วงานยังลูกน้องลงมา อย่างนี้เสียนะ
เอาละครับ เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้นำหน่อยเด้อครับ ช่องใหม่ จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมเด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
บ่ได้ผสมดิ